เอา
แล้ว
เอาหมูปิ้งให้หมาเอาเอาไม้ออกให้มันหน่อย เอาดินเจ๋งจังเลยเอาดึงดึงดิเอาดิดึง นี่ครับมาด้วยกันครับพี่ <laughs> นี่ครับพี่ฮะ
ที่ห้า
นี่ ใช่ได้ อันนี้เราก็ บรรยากาศนี้นะทุกคน สวยมาก โอ้โหสวยมากทุกคนดูบรรยากาศ นี่ยอดเขา สวัสดีครับมาพบกับผมหมู่เอพาเที่ยวแล้วครับแล้วก็
เจ เอ็น ชายอารมณ์ดี
อารมณ์ ใช่วันนี้เรามาเขายอดเขาอีกแล้ววันนี้
ใช่ เราข่าวอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน
หลังจากที่เรา เจอกันนานนะทุกคน
แล้วเราเราก็คิดถึงกัน
ใช่กี่เดือนนะอุ้ยสามสี่ห้าเดือนนะ
สามสี่ห้าเดือน
ใช่หลังจากที่เราก็ไม่ได้เจอกันนานนะทุกคนวันนี้เราก็
ใช่ จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศช่วงเย็น
บรรยากาศ ใช่ช่วงเย็นนะ
เพราะว่าเรายังไม่เคยพาทุกคนไปดูบรรยากาศช่วงเย็น
ใช่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะช่วงนี้นะใช่ตอนนี้ก็
ใช่ ว่า ดวงที่จะเป็นยังไง
เราไปชมวันอา
บรรยากาศ
ดวงอาทิตย์ตกนะ
ใช่
ตะวันตกดินนะตะวันตกดิน
แล้วเรา ตกดิน
เฮ้ยผิดไม่ได้ผิดเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ผิด
ไม่ผิดนะโอเครู้เรื่อง
ใช่ เพราะมันไม่มีเสียงเพลง
อ๋อมีเสียงเพลงแต่ว่าเราสามารถร้องได้ใช่ไหมโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะไปชมบรรยากาศยอดเขาซึนามิหลังจากที่เราไม่ได้ไปนานนะ
ใช่ ร้องได้ ใช่แล้วก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานด้วย
ไม่ได้เจอกันนานด้วย
ก็จะพาทุกคนไปดูกัน
ไปดูแต่ว่าเราไม่ได้นอนค้างนะคืนนี้นะ
ใช่ก็ไปแค่พาทุกคนไปดูบรรยากาศ
ไปดูบรรยากาศแล้วตอนคืนเราก็จะไป
แล้ว แคมปิ้ง
แคมปิ้งกันนะครับ
แล้วที่พิเศษคือเราจะไปกิน
กาแฟกัน
กินมา
มามา <laughs> โอเคตามเลยทุกคนไป let's go
ไป ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับคลิป
พวกเก่า
หมูเอ๋
หมวยพาเที่ยวแล้วก็
เจ เอ็น ชัยด้วย
ไปตามเลย let's go
ลุย ไอ้จานตัวไอ้เสื้อข้างล่างผมวะ
ตอนนี้เราก็มาถึงนะทุกคน นี่ยอดเขา แล้วก็เอาน้ำมันมาให้พี่ๆทหารนะทุกคนพี่ๆทหารพรานนะทุกคนนี่บรรยากาศสวยมาก หนาวไป ว่าเราก็ นี่ ไม่ใช่ ยังจะ นี่ทุกคนดูบรรยากาศลานกลางเต็นท์นะทุกคน มันเป็นรถวิบากรถวิบากมา ลานกลางเต็นท์นี่ทุกคน นี่บรรยากาศสวยมาก
ให้โอลินกางเต็นท์ไหมอ่ะ
ใช่เราไม่ได้มากางเต็นท์นี้ค่ะ บรรยากาศสวยมากนะทุกคนนี่ นี่ฐานปฏิบัติการนะทุกคน ไป โอเคทุกคน บรรยากาศสวยมากนะทุกคนก็บรรยากาศที่เขามากางเต็นท์นะ บรรยากาศสวยมากเลย เอ๊ะ นี่ดูนี่ดูบรรยากาศโอ้ว้าว ไปตามไปต่อ ตอนนี้สาวๆก็ถ่ายกันสองคน
วิ่งตามรถใช่ไหมเนี่ย ฮะ วิ่งตามรถ ไปจนใช่
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราขึ้นมาถึงแล้ว
สะบักสะบอม
สนุกไหม สนุกไหมคะ สนุก ดูสภาพรถ
สะบักสะบอม น้ำอะไรวะน้ำดื่ม
โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเลยไปตามไปเลย
เอาเรียนไม่เอาแว่นตา
นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะเจใจ
ใช่โอ้
ว้าวบรรยากาศสวยมาก
บรรยากาศสวยข้างหลัง
วันนี้เราพาออลินมาแล้วก็ ครอบครัวหมูเอมานะใช่พาออลิน
ใช่ มาชมบรรยากาศ
มาชมบรรยากาศนะ
ย่อสึ
มันมียอดเขาสึนามิที่เราเคยตั้งชื่อไว้นะ
ใช่ครับ
ใช่
มันเป็นแบบชัดๆชัดๆนะ
ใช่ตอนนี้ก็เวลาก็บ่ายสามแล้วจะเข้าบ่ายสามแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรกินกันนะจ๊ะ
ใช่หาอะไรกินละเริ่มหิวแล้ว
ขี่รถมาเหนื่อยมาก ไกลมาก
ฝุ่นเยอะมากนะใช่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะทุกคนก็อากาศก็จะปิดๆหน่อย
ใช่
เหมือนจะเป็นเหมือนควันไฟหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านของเราฝั่งพม่านะทุกคนนี่ พาอลินอลิน เรียกว่าไงคะ อืม
อลินมาอยู่นี่นะพี่ไทย
เออเดี๋ยวให้ให้เจนชัยถ่ายรูปให้อลินหน่อยอลินมายืนนี่เร็วมา
เอาดินั่งนี่ก็ได้เนี่ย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 
อลินมานั่งนี่
อืมนั่นนี่นั่นนี่
วันนี้ วันนี้เจนชัย
ไม่ตอบไม่ตอบไหม
เป็นมือกล้องให้หมูเอนะทุกคนนะวันนี้เราพาเจนชัยมา เฮ้ยสวยอ่ะ
อลิน
อลิน นี่คือเราจะ จัดท่าให้ออลินนะทุกคน
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้พาออลินมานานนะเราก็จะจัดท่าให้ออลิน
หนึ่งสองสาม
สวยจังเลยค่ะเจ้าหญิง
ไอ้
อืม
สวยอลินไม่มองกล้องเลย
ใช่
เอามองกล้องพี่หน่อยหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
ใช่ ว้าวมี ธง ตากล้อง
โอเค
ใช้ตากล้องสองคนอะ เฮ้ยจะใช้เอามุมเอามุมนั้นด้วยให้ให้ออลิน
สวยไหมเนี่ย
นี่ออลินมานั่ง
ได้
มานั่งมุมนี้ดีกว่า ออลินนั่งมุมนี้เอา
โอ้สวยมากเธอ
นี่นี่
ทำไมกล้องเขาคมชัดมากเลย
ใช่มันสวยจะนั่งนี่นี่นั่งนี่นี่
ดูเฉยๆดูเฉย
ไม่ตกไม่ตกนั่งเฉยๆครับ ไม่ตกโอเคไม่ตกไม่ตกนั่งเฉยๆเดี๋ยวให้เจชัยถ่ายรูปให้ อาเจชัยถ่ายรูปให้หน่อย
ไป
สวยวันนี้เราพามือกล้อง มืออาชีพมานะทุกคน มืออาชีพมา
อลิน หนึ่งสอง
ไอ้กล้องคอนเทนต์
หนึ่งสอง สามยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่
โอเค
บรรยากาศดีมาก
หนึ่งสองสามยิ้ม
เออ
สวยมากครับ
โอเค
เอาเอาลูกลงค่ะเอาลูกลงค่ะ
บรรยากาศโอ้โห ล้อมรอบด้วยธรรมชาติมาก
โอ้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 
อืม
น้ำส้มอ่ะ
ตรงนี้ไหมตรงนี้สวยไหมถ่ายไปนู่นไหม
แม่ อันนี้ไม่เอาน้ำ
เอาให้ทางนี้
อืม
ส้ม
เก็บบรรยากาศอยู่
สวยมาก สวยป่ะบรรยากาศสวยไหม
สวย
สวยมากเลยว่ะ
อ้าวถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยสิ
มา
กระเป๋า
เออไม่เป็นไรหรอก
กระเป๋าอยู่ไหนวะ
ตอนนี้เราก็
อะไรวะบอกจะถ่ายรูปให้
มา เออเดี๋ยวถ่ายให้ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนเริ่มหนาวแล้วไปเราตามไปต่อป่ะผมก็เออ
กินแล้ว
เอาหมูปิ้งให้หมาเอาเอาไม้ออกให้มันหน่อย
อ้าวแล้วไม่เอาไม้
เอาดินเจ๋งจังเลยเอาดึงดึงดิเอาดินดึง นี่ครับมาด้วยกันครับพี่ <laughs> นี่ทางที่ห้า
ห้องที่ห้า
นี่ เออได้
น่ารักอ่ะ
อันนี้เราก็
อยากได้
บรรยากาศนี้นะทุกคนนี่ สวยมาก โอ้โหสวยมากทุกคนดูบรรยากาศ นี่ยอดเขา
เขาย้ายคุณใส่
พยาอยู่ข้างหลัง
แม่เอาใส่ถุงนี่
เอาเอาให้มันกินอีกชิ้นหนึ่งดิ
อ่ะ เอาเอาให้มันกินอีกชิ้นหนึ่ง เอาเอาลินเก่งจังเลยค่ะ
ดึง ดึง
เอาอันนี้ให้น้องหมาใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย
หมาก็ยึดคนก็ยึดอ่ะดึง
เอาเอา เอาเอาหมู
เดี๋ยวก่อนให้มันเคี้ยวก่อน
เอาหมูปิ้งมาให้น้องหมาไกลเลย
มันไม่กินข้าวเหนียว
ไม่กินข้าวเหนียวกินแตะกลับอ่ะ เออเงียบ
งับเลย
เงียบเงียบ
กินนี่ไง
เงียบ
เราไปนั่งตรงนู้นก็ได้นะ
เงียบ เอามาให้น้องหมา เออเอากัดกัด อืม
น่ารักอ่ะ
มันน่ารักอ่ะเอานี่กินเอากิน
ข้าวเหนียวมันไม่กินข้าวเหนียว
มันกินข้าวเบื่อแล้วมันจะกินแต่กลับเนาะ
มันชอบกินประกาศอ่ะ
มันไม่กินข้าวเหนียว
ใช่ไม่เป็นไรไปโอเคตามไปเลยครับ
โอ้ลมแรงมาก
ลมแรงมากเลยทุกคน
อืม
สวยด้วยลมแรงด้วย
ไป ไป
มาทางนี้อาเรียน
เราก็มาถึงยอดเขาสึนามิที่เรียบร้อยแล้วก่อน
เยอะจัง
อืม
ตัวใหญ่ไง อยู่ปหนึ่งก็พวกอายุเจ็ดขวบผมนี่สิบสองแล้วมั้ง
อืม
จำความได้
อืม
วิวสวยเนี่ยวิวใช่ไหม
เดี๋ยวเราเช็ครูปกัน
บรรยากาศสวยมากบรรยากาศสวยไหมตรงไหน
โอ้โหได้ได้
รูปที่สาม
รู้หรือสามเอาเอาแบบนี้หน่อย
สวยมากครับ
หนึ่งสอง อ่าโอเค
เอาแบบนี้
อากาศสวยมาก
แต่หมาต้องกินน้ำธรรมดา
อืม
แต่
ไป
แต่ผู้ใหญ่ต้องกินน้ำนี่
ฮะเอาเรียนมากินช็อกโกแลตล่ะไหนโชว์ดิ
เดี๋ยวนะ
มากินช็อกโดนัทสักไก่เลยฮะ โอ้โหมากินโดนัทดูบรรยากาศนะทุกคน ดูบรรยากาศที่อลินมากินโดนัทนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน บรรยากาศดีมากว้าว บรรยากาศสวยมากเลยทุกคน วันนี้ก็พาออลินมาเที่ยวนะคะใช่ไหม วันนี้ก็พาออลินมาเที่ยว มาชมบรรยากาศสวยๆอึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหนัก มันหนักมันหนัก มันหนัก มันหนัก กินเยอะเห็นไหมมันกินเยอะเห็นไหมเนี่ย กินเยอะใช่ไหม ว้าวบรรยากาศสวยมาก ว้า ตามไปเลย สวยปะ สวยปะ อืม สวยมากบรรยากาศ ของกินเราเยอะมากนะทุกคน ของกินเราเยอะมากที่เราเตรียมมานะ นี่ขาดไม่ได้เลย มาม่าปลากระป๋องขนมนมเนยนะทุกคน นี่แล้วก็บรรยากาศร้อยล้านวิวนะทุกคน แต่ผมก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตรงนี้ สวยมากทุกคนมาดู ว้าว สวยมากเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฝั่งพม่านะทุกคนนี่ นี่สวยมากว้าวบรรยากาศดีมาก นี่ ป่ะ บรรยากาศสวยมาก ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะทุกคน นักท่องเที่ยวก็เยอะ เราก็มา กับชัย อารมณ์ดีนะทุกคนนี่ แล้วก็ครอบครัวหมู่เอนะ
เที่ยว
ใช่วันนี้หมู่เอพาเที่ยวก็มากับชัยอารมณ์ดีนะทุกคน
ว้าว
โอ้โหน้ำเดือดแล้วเป็นไง
เดือดแล้วกินได้ นะ
อร่อยปะ
อร่อย
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยแน่ มากินสกไก่เลย
อร่อย ได้เรียกว่าเลยจ้ะอร่อย
ใช่ อร่อยอร่อยแน่อร่อยหน่อย ปิดแก๊สก่อน ปึ๊บ
อืมอร่อยอ่ะ
น่าจะอร่อยมากเลยหลังจากที่เราต้มมาม่าไว้นานแล้ว
โห
หน้ากล้องเราก็จะรกๆหน่อยนะ
กว่าจะ คือกว่าจะได้กิน กันแล้วแล้วนะ
ลมมันแรงไงมันพัดแก๊สอะแก๊สมันก็มันร้อนไม่ไม่ร้อนไม่ทันอะ
ใช่ ก็ ก็เราจะได้กินของอร่อยอร่อยก็ต้องมาถึงนี่นะ
ใช่
กินกินในบ้านไม่อร่อยเท่านี้นะ
ไม่อร่อยหรอก
อืม
อ๋อที่ทำไมน้ำมันหายร้อนเร็วจังอากาศมันเย็นไง
ทุกๆปีชีวิตก็กลับมาวนที่ มาม่าเหมือนเดิม
อืม มาม่านี่คือ มันกินง่ายนะ
อืม
กินง่ายมาก
นะกินเยอะก็ไม่ดี
ใช่ อืม อ๋อ
อร่อยนะ
อร่อย อืม อืม
อร่อยอร่อยมาก รสชาติต่างกันเยอะ
ก็ อร่อยหรือเราหิวเนี่ย น่าจะหิวมาดูแล้ว
เราขับรถมันเหนื่อย
ใช่ขับรถมาเหนื่อย
คือ ระยะทางเนี่ยรวมๆแล้วน่าจะเกือบ สามสิบโลนะ
ใช่
ไกลมาก
แล้วขึ้นเขาด้วยนะ
ใช่ คือเกือบนะ
อืม
อาจจะถึงไปกลับ
ใช่
ไปกลับอาจจะถึง
อืม
โอ้ย สดชื่น เดี๋ยวเรากินกาแฟแล้วนะไปไป ครับ
ต้องเข้าแล้ว
เพราะอันนี้ก็
<laughs>
<laughs>
อันนี้ก็
อืม
อันนี้ก็ขนม
อร่อย
อืม
วันเด็กใช่ไหม
อืม อร่อยนะ
อร่อยมาก
ของเด็กเนี่ยอร่อยนะ
อร่อย เราไปแย่งเด็กมาไง ไม่รู้ตลาดทุกคนนะ
อืม
ถ้า ใครเห็นก็ เข้าต้องเข้าแล้วนะ
ใช่
ใช่ต้องเข้าแล้วแต่ผมไม่เอ่ยชื่อได้เลย
<laughs> คือ
อืม
คือถ้ามันอยู่ในราคามันจะเป็นห่อละห้าบาท
มาดูตอนเย็นๆครับ
ครับพี่ สวยไหมความเย็น
ตอนพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินนะครับมัน
กินก็กินกาแฟพี่
ครับผม
กินกาแฟอีกเยียบ
โอ้ผมหลง
พระอาทิตย์
ไม่ไปแล้ว
เริ่ม พระอาทิตย์เริ่มตกดินก็ประมาณกี่โมงพี่ หกโมงห้าโมง
ห้า ครับประมาณนั้นครับ
อืม อากาศ
ใช่
พระอาทิตย์ตกดินนี่สวยเลยพี่
บางวันมันมันก็สวยบางวันก็มันก็ธรรมดานะ
ธรรมดา
บางวันมันจะ มันจะสีมันจะแดง เราถ่ายรูป
ก็พอจริงด้วย
อืม
นึกว่าของก๊อป
ของจริงเอ้ยของก๊อฟ
น่ะ
แล้ว
ฮะ
อืมสวยมาก สวัสดีครับผม <laughs> กินข้าว ครับครับไอพี่นั้นหายไปไหนอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ เขมรเหมือนกันนะคนสุรินทร์เหมือนกัน
อ๋ออยู่สามสองอ่ะ
สามสองใช่ไหมครับ ไปเมื่อกี้ไม่เจอแล้วน้ำมันไปให้
อยู่ไป
<laughs>
อยู่สามสองแน่นั่นน่ะ
ครับ
เป็นทหารก็อยู่ดีกินดีเหมือนกัน
อืมก็ทำกินเองคือแบบอร่อยอ่ะ
อืม
คือก็ทำกินคือเราไม่ต้องไปซื้อ คือเราอยากได้รสชาติไหนคือเราปรุงเอง ก็เหมือนเราซื้อแล้วก็กล่องบางทีบางร้านเขาก็ไม่อร่อย ก็ปิดไปเลยอืม โอเค
ชัด
ตอนนี้ออลินก็มากินชมบรรยากาศนะทุกคนเนี่ย ว้าวสวยมากสวยไหมลูก
สวย
สวยไหมจ๊ะ สวยมากค่ะ วันนี้ออลินก็มาพิชิตยอดเขานะทุกคนวันนี้ นี่
โอ้โหก็
ใช่นกเฮ้ยนก นกนั่นนี่ว่าสวยมาก นกสวยมากทุกคนก็พาออลินมาเที่ยวนะ ไป
จะพาทุกคนดูดวงอาทิตย์ตก
ตก
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะตกกับดวงอาทิตย์
เรา ใช่
ร้อนชิบหาย
ร้อนใช่ไหม <laughs> แล้วก็บรรยากาศก็ เริ่มหนาวแล้วเนาะเพราะว่าตอนเย็นแล้ว
ใช่
แล้วก็
พอพอเดี๋ยวตัวเรือกลับเพราะว่าระหว่างทางมันจะมืด
ใช่ มันจะมืดนะ
ไฟฉายไม่มี
ไฟฉายไม่มีแล้ว
รถไฟไม่ดี
ก็ไฟไม่ดีเพราะว่าเราก็มีภารกิจต่อ
ใช่
ใช่เราต้องไปเตรียมตัว
แคมปิ้ง
แคมปิ้งคืนนี้
ย่าง
ย่าง
หมู
<laughs>
<laughs> ย่างไก่เลยนะ
ใช่
แล้วก็นั่ง
ไก่ในตำนานใช่ป่ะ
ไก่ในตำนาน
โอเค
<laughs>
<laughs> ยัง
ไก่
เยี่ยมเยี่ยม
อบหม้อ
จ้ะไก่อบหม้อ
ไอ
อะไรอยู่สัก
ไอไก่ที่มันมันมันอบ
อ่า
ด้วย
ไก่อบปี๊บป่ะ
ข้าง ใช่
เรามีปี๊บป่ะไม่รู้
ปี๊บน่าจะมี
นะ
ไก่อบปี๊บ
ใช่ เราก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะทุกคนก็
ใช่
มันก็จะค่ำนะเพราะว่าเราต้องเดินทางไกลเพราะว่า
มีเด็กด้วย
มีเด็กด้วยมันมืด
โอเค
ป่ะ
ผม เจนชาย หมูเอ๋
หมู่เอ๋พาเที่ยวใช
แล้วก็
่
น้อง
ออลินพาเที่ยว
อลิน พาเที่ยว
ใช่เดี๋ยวให้ออลินปิดคลิปดีกว่ามา อ่ะอ่ะเอาโอเคออลินพูดดิใคร
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย